Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
สวัสดีครับไอ้พวกหัวโปกวันนี้ก็เธอกลับมาแล้วนะคะ กลับมากับ support สาวสวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือน้องมัธยมสาวสวย Annette เต้ Annette ใจนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูว่าความปังนี่คือยังไงนะคะ เป็นโรงเรียนเอกชนเวอร์อ่ะแต่ว่าผมยาวไม่ไหวนะคะ โดนครูด่าแล้วนะคะ ว่าผมยาวบังเพื่อนหน้าห้องค่ะ อ่ะไปว่ามันจะปังไหมจะเยี่ยวไหมเกมนี้ไปดูค่ะ
โอ้ยกูจีบ้าตาย number one number one ควยสิ อีดอกทอง
อ่ะไปค่ะเกิดแล้วเลยนะคะ วันนี้รับบทเป็นสาวสวย support อีกแล้วนะคะ ต้องมาดูแลน้องสาวนะคะ คือน้องเซริก้าของเรานะคะ แม่ปืนใหญ่นะคะลูกสาวกำนันนะคะอ่ะไปซื้อของเสร็จแล้วก็เดินค่ะกระเทย ชุดสวยอยู่นะบ้าบ้าสีผมนี่คือได้อยู่คือเก๋ฟอร์เรมฝั่งนั้นลำเราได้ปะ อ่ะมั่นอะไรล่ะหนู หนู toxic เลยเหรอรู้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอคะหรือยังไงหรือยังไง ปาลมพัดกีไปก่อน ให้มันแบบว่าเย็นๆด้านล่างนะคะอันนี้คือเป็นพัดลมให้เย็นด้านล่างนะคะพัดกีเวอร์อ่ะไปค่ะแม่ โอ้ยังไงคะโอ้ฟอเรนโลมเหรอแม่ เกินไปนะฟอเรนโลมเหรอได้ค่ะเจอเลยแน่ ยังไง อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละกูเห็น แวบๆเลยเมื่อกี้ ยังไงคะ ยังไงคะกระเทย เปิดเผยตัวตนออกมากรีดออกมาค่ะพี่เนท ก่อนอยู่ไหนกันนี่มันออกมาแล้วแม่ ยังไงคะยังไงคะยังไงคะตีคลิปก่อนยังไงโอ้ยอีนั่นมันถือปืนเป็ดมาแล้วแม่ วายหล่อนไม่มี skin ใหม่หรอกกระเทยหล่อนเขามีไวโอเขามี skin ใหม่แล้ววายวายวายปลาดอกว่าวปลาดอกว่าวนะคะปลาดอกว่าวหนึ่ง ยังไงคะซิลกูมาแล้วนะ ซิล ไปสับมันค่ะกระเทยอุ้ย flicker อ่ะไปเอามังกรเล็กค่ะ ไปเอามังกรเล็กก่อนนะคะที่เพิ่มเลือด แต่เหมือนกับไม่ได้เพิ่มเท่ากับไม่ได้เพิ่มนะคะงงอีดอกเพิ่มน้อยมาก เยอะกว่านี้อีกสัก100ได้ไหมเลือดมังกรเขียวเนี่ยอีดอกอ่ะยังไงคะว้ายป้อมตีกระเทย ถอยค่ะอ้าวทำไมถึงฝั่งเรากับฝั่งหนูคือพิมพ์กันเก่งมาอีเฟอร์เตโนอีฟอเรนติโนฝั่งหนูคือพิมพ์เก่งอ้าวอีนี่เขามาเอาอะไรอ่ะมาเอาอะไรคะเอนโซมาเอาอะไรเอ่ยงง ไหนอีนกแจ๊ะแจ๊ะอีนกไปก่อน มั่นจริงๆ กูงงกับอีฟอเรนนะอีดอกมาเล่นเกมหรือมาพิมพ์ ฮะเก่งเหลือเกินพิมพ์เก่งมากนะคะกระเทยเลิกพิมพ์ก่อนแม่ กูเห็นค่ะกูเห็นค่ะกูเห็นค่ะ ตีกอดตีกอด ตีกอดโอ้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 เจ็บว้าวมันสาดน้ำใส่ฉันแล้ว กระเด้งไปก่อนอีนกอีดอกทอง ยังไงคะ passive ของ Annette ก็คือว่าถ้าเกิดว่า stack สีขาวด้านล่างหลอดของเราเพิ่มขึ้นเต็มหลอดนะคะนางก็จะเพิ่มเลือดให้กับเราด้วยแล้วก็เพื่อนนะคะที่มีเลือดน้อยนะคะก็คือว่าเก๋เลยเนี่ยสามารถยืนไปแล้วก็เพิ่มไปได้เรื่อยๆนะคะแบบว่าประมาณแบบ10วิเพิ่มทีนึงประมาณนี้ feel ไม่กลับบ้านขายังไง จางไง ยังไงคะอู้อู้โอ้อ๋ออ๋อจะไม่มี ulti ช่วยเธอเด้อจะไม่มี ulti เด้อถอยก่อนถอยก่อนกระเทยซิลิก้าไม่นั่งค่ะแม่ไม่นั่งอีกระเทยถอยก่อนโอ้ยนั่นนั่นมึงโดนจิกวิกแล้วอีกระเทย อีกระเทย โอ้โอ้โอ้อย่าตีฉันมวยต่อยไปต่อยไปจระเข้ฟาดหางไปเลิศเป็นยังไงล่ะมั่น ไม่ใช่ว่าไขมันนะคะอีซิเลก้ามั่นอีดอกไปนั่งอะไรตรงนั้นนั่งงงแล้วไม่ขึ้นด้วยนะ <laughs> นั่งแล้วไม่ขึ้นด้วยมึงให้กูช่วยยังไง อ่ะยังไง จะไงฟอเรนสักหนึ่งไหมล่ะสักหนึ่งไหม สักหนึ่ง เดี๋ยวเดินดูให้อีฟอเรนไปไหนกูไปด้วยเป็นวิญญาณตามติดยังไงคะยังไงคะอุ้ย flicker flicker เลยเหรองงมาก ยังไงคะยังไงก่อน อยู่ในพุ่มนี้ก่อนแม่ คะไปค่ะโอ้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 กูเจ็บกูเจ็บมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอย่าทำกู ไปค่ะกระเทยวิ่งวิ่งเร็วๆเร็วกว่านี้เอวิ่งเอวิ่ง ไม่เป็นไรส่งสติกเกอร์ให้กูเก่งเป็นไรเอ่ย อีดอกยิงให้เก่งก่อนมาเร็วๆค่ะกระเทยอย่าเพิ่งส่งสติกเกอร์เก่งอีกระเทยไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอีไวโอเลตใช่ไหม <coughs> อีไวโอเลตใช่ไหมเจอเลยจ้ะ เจอแน่ ยังไงตรงไหนกันอีกเนี่ยมึงตรงไหนกันอีกดีเอาดีๆเอาพูดก่อน ตรงไหนคะแม่ โอ้โอ้โอ้เยอะมากระวังเด้อระวังเด้อกระเทยกระเทยแล้วอย่านั่งอีดอกกูป้องกันแล้วหนึ่งลุกขึ้นลุกขึ้นอีกระเทยลุกขึ้น อี เกือบแล้วไหมล่ะเกือบขิดแล้วไหมล่ะอีห่านั่งเก่งเหลือเกินไม่รู้เวลานั่งด้วยอีดอกนั่งได้ทุกวี่ทุกเวลาโอ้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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซิลถอยมาก่อนซิลถอยมาค่ะแม่ ถอยมาเลยเนาะ อ่ะเอามังกรก่อนมังกรตัวนี้อีกแล้ว มังกรตัวนี้ <laughs> ไปค่ะไปค่ะตีไปค่ะ เลือดเพิ่มนิดนึงนิดใจนิดนึงไปยังไงต่อป้อมนี้ต้องได้แล้วนะจังหวะนี้ป้อมนี้ต้องได้แล้วล่ะมายิงป้อมสิ ได้ป้อมไปก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆค่ะกระเทย อยากเวทอะแม่ได้ไหมเนี่ย เอาเจ้าแม่นาคีก่อน ขอพลังจากเจ้าแม่นาคีได้แล้วค่ะอีฟอเรนเหรอฟอเรนเหรอว้าเร็วๆอุ้ยมันไม่หนีไปได้อีกแล้วอะแม่ โอ้โอ้โอ้ อีไวโอนี่ก็ยิงเก่งเนาะอีดอกกิ้งยิงเก๋มากกิ้งยิงเก่งอยู่ และ carry ฝั่งกูไปไหนเนี่ยอีดอกรีบเหรอไม่เคลียร์ creep ก่อนเหรอหรือยังไง อีดอกเลนบนคือยังไม่ได้ว่างเลยนะแม่มาก่อนค่ะซิลิก้าซิลิใจกระเทย อุ๊ยอุ๊ยขอได้ไหมตัวเนี้ย ขอละกันนะไวโอ อุ้ยกระเทยไวโอไม่ต้องลองนะแม่ขอแล้วกันแม่ใช้แดงคุ้มกว่าหนอไปค่ะ อะยังไงหลังจากขโมยไวโอได้ด้วยความหน้าด้านนะคะก็มาตีป้อมเขาอีกกระเทยเวอร์อะขโมยเลือดเขาด้วยนะคะว้ายว้ายมาเหรอล่อนมาเหรอล่อนมาเหรอล่อนมาเหรอ ยังไง แม่มีแดงนะแม่ไม่กลัวนะอะพูด โอ้โอ้ ไง flicker แล้วก็ปิดขังคนล้านอุ้ยอุ้ยเก่ง flicker เก่งอ๋อได้คาถาสโลมแล้วค่ะเป็นยังไงกระเทยไม่ต้องบินออกไปไหนค่ะอยู่ในนี้เลยอยู่ในนี้เลยแม่ตุยตุยไปเลยค่ะมาเหรอหล่อนมาเหรอว้ายมาเอาไลมาเอาไลแม่มาเอาไลก่อนกระเทยมาเอาไล ตายไปก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆว้ายโดนขังเหรอมวย ยังไง ตายไป3คาแบบเยี่ยว มันน่าจริงๆรู้ไหมว่าใครว่าฉันคือใครหล่อนรู้ไหม ฉันก็ไม่รู้ค่ะว่าฉันคือใครเนาะ ถ้ารู้ช่วยบอกฉันด้วยนะคะว่าฉันคือใครเนาะวายไม่ได้ไม่ได้แม่แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้แม่อีฝั่งนู้นคือมีโซ่เยอะมากนะคะอีเอนโซก็มีอีโอเมนก็มีนะคะอีดอกระวังถูกลำว้าย
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ฉันไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ยังไงซิลแรงเกิน nerf ลอเรียวเถอะ ข้าน้อยเชื่อว่าคนที่ดูทั้งหมดนี่งง <laughs> เกี่ยวอะไรกับลอเรียวอ่ะแม่ อันนี้คือมุกหรอมุก5 บาท10 บาทหรอแม่ไม่ขำนะกูปิดคนล้านก่อนปิดคนล้านค่ะเร็วๆกระโถยิงมันมึงเจเลก้ายิงเบามากว้ายอย่าบอกนะว่ารอดอ่ะอุ้ยเสียดายอ่ะ อุ้ยเสียดายอ่ะอุ้ย <laughs> อุตส่าห์แบบใช้อันติปิดกั้นไม่ให้มันกลับแล้วนะไม่เป็นไรค่ะอ่ะวายมีการล็อกอินจากที่อื่นวายแม่ยังไง วาย แรงมากนี่คือเกิดอะไรขึ้นก็เถอะ มึงมันมีขึ้นแบบเนี้ยแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วกูยังไงอ่ะกูแสดงว่ากูตายใช่ไหมมาเกิดบ่อเนี่ยไปค่ะอุ้ยเกมยังไม่พัง เกมยังไม่พังนะคะไปค่ะแม่มาแล้วค่ะแม่ขอโทษจริงแม่ขอโทษมาค่ะแม่จะถวายตัวให้เลยนะคะเดี๋ยวจะบวชให้พรรษาหนึ่งหรือว่า2 พรรษาก็ได้ค่ะแม่หรือว่าจะกินเจตลอดชีวิตให้ก็ได้นะคะขอโทษจริงๆนะคะเพื่อนๆมาค่ะแม่จะเล่นเต็มที่ไหนดักก่อน มีไหมเนี่ย มีไหม อุ้ยอุ้ยเล่นบนเล่นบนอีดอกคลิปเข้าแม่เลนกลางก็เข้าก็เถยลงไปทำไมกันข้างล่างค่ะแม่สี่คนเลยเพื่อนเพื่อนมาก่อนค่ะเพื่อน นี่ค่ะแม่ให้เข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง อย่ามายุ่งกับป้อมแม่นะคะ อย่ามายุ่งกับกาแฟนกแก้วของแม่นะคะ บอกก่อน โอ้ยังไง เดี๋ยวตู้ให้เดี๋ยวดูให้ในนี้มีหรือเปล่าไม่มีค่ะ โอ้โอ้อ๋อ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 มวยมวยเออเออมันหนีแล้วมันหนีแล้วอีโอมันหนีไปแล้วมันเหรอฟิกเกอร์เก่งเหรอฟิกเกอร์เก่งเหรอ เออ เออ <laughs> อีโฟเลติโดอีดอกหนีจะโกงความตายเหรอ จะเป็น Final Destination เหรอ เฮ้อ <laughs> อีดอกโกงความตายไม่ได้นะคะ กูบอกก่อนเป็นกระเทยโกงความตายไม่ได้นะแม่ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะโอ้โหยิงเก่ง เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย จุดจบชีวิตมึงแล้วอีนกบินไม่ขึ้น จุดจบแล้ว <laughs> ตายห้าค่ะ เออกระเทยเผาบ้านมันเลยไป ในเมื่อกรุงศรีแตกแล้ว ไปค่ะแม่ เดี๋ยวฉันจะนำทัพเอง ฉันมีใบพัดที่ใหญ่มาก ไปค่ะ เออ ตีบ้านไปเลยค่ะ ลูกสาว ลูกชาย ตีบ้านไปเลยค่ะอ้วอ้อยป้อมไม่ตีฉันด้วยเลิศป้อมก็เป็นใจนะคะ กูบอกก่อนเลย เออ ครั้งนี้ศึกครั้งนี้ แม่ชนะค่ะยังไง เข้ามาสิเข้ามาสิกูกันคลิปก่อนมาให้มึงเคลียร์คลิป แล้วก็กันอีกหนึ่งรอบไม่ให้อีฟอร์เรนมันเข้ามาฟอร์เรนมันมั่นอีดอกต้นเกมพิมพ์เก่ง พิมพ์เก่งเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เออเลิศว่ะมันแซบอ่ะมันเป็นแบบแซบๆอ่ะเนาะแม่ อ่ะ จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กระเทยด้วยนะ ตอนนี้คือ 300 sub แล้ว ขอบคุณนะ